สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนพบพ้อกับผมบ่าวย้อ Channel นะพี่น้องนะมื้อนี้ก็ได้แนวแซ่บๆมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่าครับผม เป็นเมนูจุตับนะพี่น้องนะ จุตับพี่น้องบ่าวย้อได้ตับมาสดๆได้มาโลหนึ่งพี่น้องเอ้ยได้ตับมาโลหนึ่งกินบ่เบิดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องก่อนล่วงหน้าเลยนะพี่น้องนะ ตับโลหนึ่งแจ่วขมๆมื้อนี้แจ่วน้ำมันงาพี่น้องมาแซ่บๆนำบ่าวย้อเด้อพี่น้องเด้อเมนูที่พี่น้องขอมาหลายบ่าวย้อบ่ได้จัดให้จักเทื่อบ่าวย้อขอจุตับเนี่ยมาพี่น้องบอกว่าอะไรห้างลุยเลย นี่ เขียวคือเก่าอืมแค่ข้าวก็นะพี่น้องนะขอโทษขออภัยพี่น้องที่บ่กินตับบ่กินจุตับเด้อพี่น้องเด้อบ่กินของดิบนะ <coughs> เอามาจวดอืมโอ้ครับขอน้ำมันงาก่อนพี่น้องเลยอืมอืมโอ้หวานจุ้ยบ่ได้กินหึงเลยเอาอื้อหือแบบนี้เลยนะพี่น้องนะอืมอืมหวานครับแซ่บนะพี่น้องน้ำมันงาก่อนบ่าวย้อมันหอมนะพี่น้องนะสำหรับพี่น้องยังบ่เคยกินก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมันสิบ่มีความคาวของตับ มันจะมีความหวานนะพี่น้องแล้วก็ความหอมของน้ำมันงาอืมหวาน หอม ขออีก อืมอืมแจ่วขมแจ่วขมบ้านๆอืม โอ้ คักพี่น้องเลย สดสด สดสดงามๆนะพี่น้องนะ อืม แจ่วกับข้นๆนะพี่น้อง บ่าวย้อเอาข้าวคั่วไปต้ม ต้มใส่กับบี บีสด อื้อหือ อืม หอม อื้อหือ บ่ได้กินถึงพี่น้องเอ้ยแซ่บคือเก่า อืม อืมมันงา อืม โอ้ อืม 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 คัก แซ่บนะพี่น้องนะ น้ำมันงานี่พี่น้องถามมาว่าบ่าวย้อใช้น้ำมันงายี่ห้อหยัง มันเป็นของเกาหลีบ่าวย้อก็บ่รู้ว่าสิบอกบ่ได้พี่น้องว่าอยู่ไทยก็มีคือกันโลตัส อืม อืม ใช้ยี่ห้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่าวย้อใช้ยี่ห้อนี้ ของเกาหลีนะ หอม ครับ ละลายในปากเลย อืม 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 คักพี่น้องเอ้ย อืม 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 โอ้ สุดท้ายนะพี่น้องนะ บ่ค่อยสบายพร้อมนะพี่น้องเลยบ่อยากกินหลาย เอา อืม ตับงัว งามพี่น้องเอ้ย หวาน โอ้คักนะพี่น้องนะ แซ่บนะพี่น้องนะ เป็นเมนูจุตับพี่น้องพี่น้องขอมาหลายบ่าวย้อจัดให้เลยเด้อพี่น้องเด้อจุตับน้ำมันงาแจ่วขมๆเอามาฝากพี่ต่อน้องกินบ่เบิดขอโทษขออภัยพี่น้องเด้ออ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวย้อขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่งเข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจบ่าวย้อบ่าวย้อบ่มีหยังให้พี่ให้น้องนอกจากคำว่าขอบคุณจากใจบ่าวย้อนี่ล่ะสุดท้ายก็จากลาพี่จากลาน้องเพียงแค่นี้เด้อสวัสดีครับ